สำหรับตอนนี้เราก็มาว่ากันถึงพื้นฐานในการปฏิบัติลืมตาขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดเริ่มรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิให้ทรงตัวเมื่อกำลังใจรวบรวมเป็นสมาธิเป็นทรงตัวคำว่าสมาธิเป็นทรงตัวนี่ผมไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเปนั่งขนาดไม่ให้ใจเลย แล้วก็มานั่งตรวจอารมณ์ของเราในด้านบารมีสิทธิ์เป็นต้นว่ากำลังจิตของเราเนะี่ยพร้อมในการให้ทานเป็นการทำลายความโลภหรือเปล่าหรือว่าจิตยังปราถนายการสะสมอยู่นั่งไร้ควรวจิตของตนดูสิ่งของเราข้อไหนบกพร่องบ้าง เงิดูเนคขมะรือว่าเวลานี้เราทึอบวชเริ่บวชเพื่ออะไรเราบวชเพื่อตามคําปฏิญาณว่านิพานัสสะสัจิกิริยายะเอตังกาสาวังขเหตวาถือว่าเราขอรับผ้ากาสาวะพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งผนิพันธ์ทางใดหนอที่จะเข้าถึงในผน,นิพันธ์และทางใดมันจะตัดนิพันธ์ทางนั้นทิ้งมันไปเสีย ลอยกำหนดจิตเฉพาะทางพันิพพาน์อย่างเดียวสำหรับปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องกันห้าที่มันเป็นทุกข์ควานหาอาการที่เหตุให้เกิดความทุกข์ควานหาปฏิปทาที่เข้าถึงความดับทุกข์นี่เรามีพร้อมแล้วหรือยังในการดับทุกตัวนั้นมันเข้ามาถึงเราแล้วหรือยัง ความเพียรคืออารมณ์ในการต่อสู้ไม่ท้อถอยต่ออำนาจของกิเลสท,ที่เข้ามายุ่งกับจิตความอดทนกับอารมณ์ที่เข้ามาต่อต้อตานความดีของเราศัจญะทรงความจริงใจไว้เสมอจะไม่ท้อถอยว่าเราจะปฏิบัติเพื่อนิพพานเราจะใช้วิธีการต่อต้อตานกิเลสท,ทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะไม่ยอมให้มันเป็นเจ้าหัวใจของเราอาดีฐานตั้งใจไว้มั่นว่าถ้าเราทําไม่ได้ก็เชิญให้มันตายไปชีวิตไม่มีความหมายถ้าชีวิตของเราอารมณ์จิตมันจะทรงความเร็วอยู่นี่มันไม่มีความหมายให้มันตายไปเสียเมตตาอารมณ์แห่งการสรงเคราะห์จะมีอยู่กับเราเสมอเมตตาตัวนี้นะระวังให้ดี พระที่บอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ่ะผมจะจัดให้อยู่ด้วยกันถ้าองค์ไหนถือว่ามีอารมณ์มเสมอกันนี่ผมจะให้อยู่ด้วยกันในวันหน้าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆก็จะเชิญออกจากวัดนี่ไปเลยเพราะอะไรเพราะพระยังมีอารมณ์เลวอย่างนี้เขาก็จะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรกันอุมเบคขาเราต้องวางเฉย ต่อเรื่องของขันห้าทั้งหมดเรื่องวางเฉยต่อโลกกระทำทั้งหมดยาวจิตเข้าไปสนใจกับโลกกระทำนี่อารมณ์ที่เราจะต้องทรงเป็นประจำทุกวันทุกวันและทุกขณะจิตให้มันทรงอารมณ์อย่างนี้ตลอดแล้วก็ในด้านจรณะสิบห้าจรณะสิบห้านี่มันต้องครบอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แต่สักว่าจะเข้ามาบวชไอ้บวชแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้แบบนั้นมันเสียผเเหลืองสึกไปกับเปลืองพลายบวชเพื่ออาศัยพระศาสนาบวชเพื่อหลอกลวงชาวบ้านนี่เลิกกันท,ทันทีสำหรับเจรณญนา่ิ้านในตั้งคุมตลอดเวลาคืนหนึ่งศีลส,สมถะถึงพร้อมได้ศีลศีลต้องไม่บกพร่องสองอินทรีย์สังวร สํารวมตาหูจมูกลิ่นกายเอาใจเข้าไปคุมอย่าไปยุ่งกับรูปอย่าไปยุ่งกับเสียงอย่าไปยุ่งกับกลิ่นอย่าไปยุ่งกับรสอย่าไปยุ่งกับการสัมผัสแค่อะไรคันติกขาเบขาในบารมีสิบถ้าไม่อยู่แล้วมันส่งได้ถ้ามีปัญญาอยู่แล้วมันก็ส่งได้นี่ถ้ามีบารมีสิบท่อน่นหลายเรานี่ไม่อยู่ สามโภชเนมาตัญญยูตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรไม่โลบในอาหารและก่อนจะก,กินก็ต้องพิจารณาเป็นอาหารเรีริกดสัญญาเป็นปกติอยาติดในรสอาหารอยาติดในสีอาหารอยาติดในกลิ่นอาหารยาติดอย่ากินเพื่อความอ่นพีอย่าก,กินเพื่อความผอ่องใสอย่าก,กินเพื่อหมายจะย,ยังกิเลสให้เกิดขึ้น กินเพื่อยังอัตาภาพให้เป็นอยู่ซัก่วาการกินอย่างไหนเขาบอกอร่อยอย่างนั้นจะแตกออกไปเจ้วของบอกอันนี้อร่อยค่ะน่าอร่อยเขารับอย่างนั้นเราเว้นเลยอย่าก,กินของที่ใช้คําว่าอร่อยอย่าก,กินเอ้อมันคิดว่าจะอร่อยติดในมันเลิกกินซะกินอย่างอื่นต่อไปกินอย่างจร์คคี ชาค리ยาิียกประกอบความเพียรอยู่เป็นปกติที่ผมบอกว่าภาวนาพิจารณาอยู่ฟังเสียงเทพเป็นเครื่องสอนอยู่เป็นปกตินี่ห้าสัทธาความเชื่อต้องใช้ปัญญาอย่าเชี่ยส่งเด็กใครเขาสอนมาเขาแนะนํามาต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาทบทวนตามหลักสูตรที่องค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน วยปัญญาพิจารณาดูว่าคําสอนน,นี่เป็นผลนิ่งความดีเป็นผลแห่งความสุขหรือเป็นผลความทุกข์เป็นเครื่องตัดก,กิเลสหรือเปล่าฮิริอายความชั่วโอตปะกลัวผลของความชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์พระโหสญะตั้งใจจําจําแล้วก็ปฏิบัติตามด้วย ทำแบบเราศึกษามากฟังมากไอ้ฟังมากศึกษามากแล้วไม่ปฏิบัติตามไม่ใช่ปัญญาพิจารณานี่มันแบบมันแบบทรงความเป็นสัตว์นรกเอาไว้อันนี้ไม่ใช่วิทยะความเพียรมีแลในบารมีสตินึกไว้เสมอว่าเราบทเป็นพระเพื่อหวังพระนิพพานเราต้องการพระนิพพาน ปัญญามีไวแล้วในบารมีสิรู้สภาวะตามความเป็นจริงของขันห้าไม่มัวเมาในขันห้าตัดขันห้าทิ้งไปใช้อารมณ์ตัดไว้เสมอประทไมฌานฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่พยายามทรงฌานไว้เสมอเป็นปกติแล้วก็มาดูอารมณ์ตามใจถ้าอารมณ์แห่งความรักเกิดขึ้น ก็ใช้กายยาตานุสติก็สุปกรรมฐานตัดมาเสียถ้าอารมณ์ความโกรธความพยายามบายเกิดขึ้นเราก็ใช้พรมิหารสีหรือว่ากรสินสีคือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวตัดมาเสียถ้าอารมมันงุ่นงานตัดสินใจอะไรไม่ลงได้กระโมหจริตกวิโตกจริตก็ใช้อนาปานุสติโดยเฉพาะอย่าไปใช้คำพาวนามันจะยุ่ง เดินนับกก่าวนั่งนับโลภกะกคำนั่งนับโกรธนับสายก็ได้มองอะไรเหมือโดยเฉพาะดูพระพุทธรูปดูวัตถุก,ก็ได้ถ้าศรัทธาจริตเกิดขึ้นก็จับอนุสติหประการคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสีลานุสติชาคานุสติเทวตานุสติอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสรณะพระรมโฟ ต้องการรับก็รับในสิ่งที่ดีถ้ามีความเฉลิจยฉลาดมีอารมณ์โปรก็ใช้มรณานุสติอาหาเรปฏิโกรัญญาจจตุธาตุทันเสีวัฐานสีอุปสมานุสติถ้าหากว่าน,นิวรณ์มันเกิดขึ้นนิวรณ์เกิดขึ้นนี่อาการตัดนิวรณ์ตัดด้วยการภาวนามันทรงตัวช้า ก็ตัดไปด้วยพากกรรมฐานการมาฉันทะตัดด้วยอสุภกกรรมฐานแล้วก็กายยคตานุสติความโกรธความเย่บาตรก็ตัดด้วยพรมิหารสีและก็กระสินสีตามที่กล่าวมาความม่วงเกิดขึ้นเดินเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเสียใช้วิธีจงกรมมันทนไม่ไหวฟังเสียงให้หลับไป ในเมื่อมันจะทนไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปทนมันจะเป็นโรคสมประสาทเปิดบันทึกเสียงตาอารมณ์ที่เราพอใจให้มันหลับไปกับเสียงที่เป็นธรรมอย่าปล่อยให้มันร้ประโยชน์นี่อารมณ์ฟุง้งซ่านอารมณ์ฟุงฟ้งซ่านก็ใช้อนาปานุสติหรือว่าหรือว่าหาวิธีการแก้อารมณ์ฟุง้งซ่านมันสั้นจริงๆโดยเฉพาะก็เปิดแผ่นบันทึกเสียงฟังตามที่เราชอบใจ อารมณ์สงสัยเกิดขึ้นก็หาความเป็นจริงว่าพระพุทธเจ้าทันเทรถูกไหมเกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริงไหมหิวเป็นทุกข์จริงไหมหนาวจัดเป็นทุกข์จริงไหมร้อนเป็นทุกข์จริงไหมปวดเมื่อยเป็นทุกข์จริงไหมความปรารถนาเป็นทุกข์จริงไหมความป่วยไข้ไม่สบ,บายเป็นทุกข์จริงไหมเวลาจะตายทุกขเวทนาบีบคั้นหนักนี่เรายังไม่ตายไม่ต้องคิดก็ได้ ใช้อารมณ์อย่างนี้เป็นปกติลืมตายขึ้นมาเวลาเช้าจงอย่าลืมบารมีสิบประการและคุมบารมีสิบประการไว้ตลอดวันในขณะที่ท่านตื่นอยู่และใช้อารมณ์อย่างนี้ไว้เสมอการคุยกันเรื่องตีรฉชนนะคะาถาพัก หมดไปเลยแต่ขาดย้า้มันมีแล้วก็บริโภคความกังวลห่วงน่นห่วงนี่ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงเมียห่วงผัวห่วงลูกห่วงเต้าห่วงทรัพย์ห่วงสินตัดมันทิ้งไปเราตายแล้วแบกไปได้ไหมอย่าไปแบกความโง่อยู่ที่ล้วเข้าบวชเข้ามาในเขตงพระพุทธศาสนา และต่อไปเวลาจะเดินปฏิบัติหรือจะไปไหนก็ตาม5้อารมณ์มันทรงตัวอันดับแรกแล้วก็จับอริยสัจอริยสัจที่มันส่งตัวอยู่คือพิจารณาเห็นความทุกข์ความทุกข์ที่มันมีอยู่นั้มันทุกข์เหลือหลายใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงๆ ว่าคนเราที่เกิดมาสัตว์ที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาหาความทุกข์ไม่ได้เกิดมาหาความสุขมันทุกข์จากอะไรทุกข์จากอำนาจของราคะความรักรักในรูปรักในเสียงรักในกลิ่นลิ้รักในรสรักในสัมผัสผูกพันในบุคคลและสัตว์และวัตถุ แล้วนั่งพิจารณาว่าคนเราทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเต็มไปได้วยความทุกข์การท้องประกอบกิดกายงานเนี่ยมันเป็นความทุกข์เราขณะที่เดินบินบาบัตก็เพราะอาศัยความทุกข์เป็นปัจจัยมันต้องบินบาบัเพระอะไร่ทะไมอย่างนั้นความหิวมันบีบคั้นการเดินไปบินบาบัตก็เป็นทุกข์มันต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแทนที่จะนั่งสบายนอนสบายมันก็ต้องเดินไป เวลากินมันก็ยังเป็นทุกข์อีกเพราะอะไรอาหารที่มันควรกเราหรือไม่ควรกเรามันก็ไม่แน่บางทีมันมีอย่างนี้ใจปรารถนาอย่างโน,น้นถ้าไม่ได้ตามความปรารถนามันก็เป็นทุกข์แต่เราต้องห้ามมันเสียว่าการของขันห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมดผมจะพูดให้ฟังได่ย่อ เพียงแค่คำข้าวคำเดียวการรับคำสอนมาท่านบอกว่าข้าวก่อนจะกินเข้าไปในปากมันทุกคือเรากินทกถ้าเรายังเกิดมาเพื่อกินอีกมันก็ทุกอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะคำข้าวที่จะเป็นข้าวสุกเราจะกินก็ต้องใช้มือใช้ช้อนตักมันเป็นงานสร้างหรับทำนี่มันเป็นอาการของความทก เวลาที่เรานั่งกินเนี่ยควรจะเป็นเป็นเวลาที่เราพักผ่อนนอนสบายอย่างที่ท่านเทวดาหรือผมหรือท่านี่เขานิพานธไปแล้วท่านไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องความกินของเราความกินที่มันเป็นทุกอย่างนี้ก็นี่เรามันเลวเสียเกิดมาหาความทุกข์เพราะอำนาจการติดในกินเลลตันหาอุปาทานและกุศลกรรม แล้วเมื่อกินแล้วมันก็เป็นทุกข์ของเวลาจะกินอยากกินถ้ากินไปแล้วล่างมือล่างปากมันเหมือนในของที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยมันสะอาดแลสะสกปรกถ้ามันสะอาดจ,จริงๆแล้วก็จะเปลน่างปากล่างมือมาทําไมเป็นอันว่าเรากินของทุกข์เข้าไปของที่ได้มาจากความทุกข์ร่างกายมันก็แบกทุกข์ เรากินของสุกปรกเข้าไปร่างกายมันก็สกปรกสําหรับข้าสุกที่จะเป็นเข้าสุกได้มันเป็นข้าวสารมาก่อนกว่าจะเป็นเข้าวสารต้องซ้อมต้องสีต้องตำต้องทําทุกอย่างให้มันเป็นข้าวสารมามันต้องออกแรงมันก็ต้องเป็นทุกขแล้วเป็นข้าวสารแล้วก่อนจะกินเขาต้องหงต้องหาต้องหาเฟืนต้องหาเตาต้องหาน้าต้องหาหมอ มาประกอบกิจการงานเพื่อควบคุมการงานให้ข้าวเป็นข้าวสุกนี่มันก็ทุกข์เพราะมันเหนื่อยผมจะพูดให้ฟังได้ย่อๆถอยหลังลงไปทีข้าวก่อนที่จะมาเป็นข้าวเปลือกมันก็ต้องหาต้นข้าวต้องไปทําไร้ไถานามาก่อนต้องหว่านต้องคราดต้องสับตากแดดตากลมเต็มไปด้วยความลาบาก การกระทําอย่างนั้นมันเป็นอาการของความทุกข์เมื่อข้าวเป็นต้นข้าวแล้วก็ต้องมีการระมัดระวังรักษาให้ยารักษาโรคป้องกันตายยาพึ่งเกิดกับต้นข้าวมันก็เป็นการทรมานเมื่อต้นข้าวออกโรงแล้วสุกแล้วก็ต้องเกี่ยวการไปเกี่ยวข้าวก็เป็นอาการของความทุกข แบกหามข้าวเข้ามากว่าจะเป็นข้าวเปลือกเป็นไม่ข้าวฉางได้ก็ต้องใช้แรงงานมากมันเป็นถูกนี่ท่นอาสาลงไปว่าข้าวคําเดียวเนี่ยก็ในานาในาก่อนที่มันจะเป็นนามันเป็นป่าชัดต้องไปฟันต้นไม้ท่านลองนั่งนึกซิว่าไอ้ฟันต้นไม้ทีละต้นเนี่ยมันเหนื่อยหรือมันไม่เหนื่อย ต้นไม้โค่นมันแล้วต้องบั่นเป็นท่อนลากต้นไม้ไปเพื่อคนพื้นที่มันเหนื่อยขนาดไหนโค่นต้นไม้มาแล้วก็ต้องขุดต่อไอ้นาที่ทำข้าวมาพอกินเนี่ยมันใช้โค่นต้นไม้ต้นเดียวพอไหมต้องโค่นกี่ตน้นมันเหนื่อยขนาดไหนมันลากต้นไม้ถอยต้นไม้ไปแล้วก็ต้องปรับพื้นที่ให้มันดีทําเป็นคันทําพื้นดีนให้เรียบ มเมื่อทำพื้นที่เรียบร้อยดีแล้วก็ต้องหาอุปกรณ์ในการทํานามาหาวัวหาควายหาไถหาข้าวรลูกหาอุปกรณ์ต่างๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาด้วยกา,ารของความทุกข์เห็นความทุกข์วยุอย่างก่อนจะกินข้าวเข้าไปคำหนึ่งคิดถอยหลังลงไปเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะมีใช้มันมาด้วยความทุกข์มาจากการงาน วัตถุแต่ละชิ้นที่เราจะได้มาใช้มันมาด้วยความทุกข์บางที่เราไม่ทุกข์แต่ว่าชาวบ้านเขาทุกข์เรากินทุกข์ของชาวบ้านเขาเมื่อเชาวบ้านเขาทุกข์แล้วเขาหาสิ่งที่มาให้เราได้ได้วยความทุกข์เราก็ต้องทําตัวเป็นปูชนียบุคคลที่ดีอย่าทําตัวเป็นเปรตเพื่อใส่เขาอยู่ที่เรียกกันว่าปรัตถุปชีเปรต พระรัตประตูบชีวีเปรตจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยการเกื้อคุณจากบุคคลอื่นมีสภาพของเราปกติเป็นเปรตแต่คนจะเป็นเวมานี่กเปรตคือเปรตที่สามารถจะสร้างวิมานให้ตัวอยู่ได้เองด้วยแล้วก็สร้างวิมานให้ชาวบ้านเขาอยู่ได้ด้วยด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มองอาหารมองวัตถุมองทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกิดมันได้เพราะอาการของความทุกข์สถานที่อยู่ของท่านอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่กระแสไฟฟ้าน้ำก็ดีที่อยู่ก็ตามแล้วเสียงที่ได้ฟังคำสอนนั้นมันก็มาจากความทุกข์ที่ผมสร้างมันขึ้นมาด้วยความเหนื่อยแล้วผมจะทำขึ้นมาได้กับราะอาศัยเชาวบ,บ้านเขาก็ต้องทุกข์เขาหาเงินหาทองมาได้ด้วยความทุกข์ แล้วท่านมันนอนอยู่เป็นกองทุกข์ของบุคคลที่เขาหวังดีแล้วท่านอย่าไม่ไปะพฤตอด,ดีไปะพฤติชอบอย่าทําตัวเป็นบรัชทัตัวปชีวีเปรตแล้วใครคนไหนเขาจะต้องการท่นานโดยเ่พ่ออย่างยิ่งผมเองเนี่ยผมไม่พูดไม่ต้องการผมเข้าใจว่าชาวบ,บ้านก็ไม่ต้องการเหมือนกันผมจะถือเฉพาะพระธรรมวินัยเท่านั้นเป็นเรื่องสําคัญ เรื่องผู้ปกครองของท่านเรื่องบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับท่านจะเป็นคนช่นไหนก็ตามเขาจะทําบุญจากมาในการสร้างวัดมาแล้กี่ล้านก็ตามถ้าว่าท่านเสียผมจะไล่ท่านออกไปเขาจะมาค้านผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ดขาดผมถือว่าคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนต้องมีบารมีสิบครบต้องมีจรณะสิบห้าครบ แล้วก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วครบอย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยต้องครบกันทุกอย่างอาคารสถานที่ที่อาศัยตามพระวิน,นัยต้องปฏิบัติต้องอยู่อย่างบุคคลผู้อาศัยอาคารแล้วอยู่อย่างบุคคลผู้อาคารในอาศัยตัวท่านด้วยวัตถุของสงทุกอย่างอย่าละเลย จงจำให้ดีนะว่าสถานที่นี้ต้องการคนแบบนี้ตอานี้เมื่อเราพิจารณาหาทุกจากวัตถกุก็ดูทุกจากบุคคลแล้วดูความสุขปกรกจากบุคคลคนที่ก็เดินไปเดินมาเขาคงโคกันเขาเดินไปได้ความสุขแต่ว่าก็เดินไปได้ความทุกข์นั่นต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างสงสยัยซึ่งกันและกันทางนั้น เกรงว่าต่างคนต่างจะไม่รักกันจริงจ้าใจออกห่างซึ่งกันและกันนี่เขานั่งเราคู่ครองทุกทุกคู่ครองไม่มีใครไว้วางใจกันจริงต่างคนต่างมีทุกหัวห่วงเมียเมียห่วงหัวเกรงว่าจะนอกใจหัวห่วงเมียเมียห่วงหัวเกรงว่าจะใช้ทรัพย์สินมากเกินไปายทรัพย์สินไม่ใช่ในสิ่งที่ไม่ควร ถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาก็เต็มไปด้วยการของความทุกข์นี่มันทุกทุกอย่างมันทุกไปหมดมองให้มันดีมอมองเห็นคนเป็นทุกมองเห็นวัตถุกเป็นทุก์แล้วก็มองหาความจริงของคนและสัตว์และวัตถุว่ามันสะอาดหรือสกปรกนี่ในขณะเดียวกันเห็นคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาดูข้างนอกก็มองข้างใน ว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความสะอาดและเต็มไปด้วยความสกปรกสคนสวยที่เขาต้องการประคับประคองกันมันน่าประคับประคองตรงไหนมันไม่มีอะไรที่จะควรแก่การประคับประคองเลยเพราะสภาวะของเขาเนี่ยมีสภาพไม่ต่างกับถุงอุจจาระไอถุงลือดไทยที่มันเต็มไปด้วยอุจาระ มันเป็นของเหมือนมันห่ออยู่ข้างในถ้าลักษณะหน้าตาผิวพรรณสวยก็นึกว่าผ้า,าพแพรห่อ,อ,อจาระถ้าลักษณะผิวพรรณข้างนอกไม่สวยก็แสดงว่าผ้า,าดิบห่อ,อจาระหรือว่ากระสอบห่อ,อจาระคิดถ <c oughs> ึงความรังเกียจในร่างกายของเราและของเขาให้อารมณ์มันทรงตัว แล้วคิดถึงต่อไปว่าคนทั้งหลายเราก็ดีเขา,าก็ดีจะทรงสภาพอยู่อย่างนี้เลยในที่สุดมันก็ตายหมดไอเดินแก่เราทราบแล้วในที่สุดมันก็ตายทำอารมณ์ใจให้มันทรงตัวอย่างนี้เป็นปกติอย่าสนใจกับนินทาประสังสาคำนินทาระสรรเสริญอย่าสนใจนังโลกกรรมทั้งแปบริการอย่าสนใจ มันจะมาอย่างไรก็ให้มันไปอย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปถือเอาไปเป็นเรื่องเป็นสาระเป็นกันสารภาวะคันถาธุระทำทุกอย่างแต่ว่าจงอย่าติดใจว่านี่มันเป็นเราเป็นของเราเื่อทำไปเดี๋ยวมันก็พังทำไปเดี๋ยวมันก็หมดแต่ก็เราก็ทำทำด้วยน้จของเมตตา สงเคราะห์คนสงเคราะห์ท่านพิสุสธ์เสมนเนรที่จะมาทีหลังทำโดยการสงเคราะห์ไม่ได้ทำเพื่อความประสงค์ให้เขาชมเขาเฉยเรื่องคําชมของบุคคลอื่นนะยกเว้นเสียใครเขาจะว่าดีก็ช่างใครเขาว่าชั่ว่็ช่างเราทําให้มันถูกตามพรธรรมวินยัย เราคิดอย่างนี้เราเพื่อประโยชน์อะไรอารมณ์ใจเราตั้งไว้เสมอว่านิพานัาสสะสัจิกิริยายะเอตังกาสาวังกเอตวาข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวาพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งะนิพาน์อารมณ์ทรงตัวเพื่อนิพัน์ใครเยอะจะหาว่าบ้าวันหลังก็ช่งางใครจะหาว่าคนสมัยนี้ถึงนิพัน์แล้วไม่มีก็ช่างนั่นเป็นเรื่องของเขานี่มันเป็นเรื่องของเรา เราต้องการพระนิพพานถ้ามันไม่ได้ชาตินี้มันก็ได้ชาติต่อไปถ้าเราบวชมาไม่บวชเพื่อนิพพานแล้วก็บวชเพื่อเป็นสัตว์นรกถือว่านิพพานไม่มีแล้วชานสมาบัติไม่มีแล้วความเป็นพระอริยเจ้าไม่มีแล้วทําไมมันจะไม่มีในเมื่อพระธรรมคาสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่เรียกว่ามรรคแปดคือศินสมาธิปัญญามันยังมีอยู่ แล้วทำไมความเป็นพระอริยเจ้าความเป็นฌานสมาบัติครรมนิพพานทำไมจึงจะยังไม่มีที่ไม่มีก็เพราะว่าเราทําตนเป็นปรัตตูประชีวีเปรตฐบวชเข้ามาเพื่อหวังจะเอาเปรียบชาวบ้านใช้ทรัพย์ใช้สินของชาวบ้านเขาที่เขาหาเข้ามาโดยยากแล้วก็หลอกลวงชาวบ้านว่าเราเป็นนักบวชเท่านั้น แอาละสำหรับคัดเศษหน้านี้ก็มองดูเวลาก็หมดไปซะแล้วนี่27่สบเจ็นาทีเศษค่อยรับฟังข้อวัดปฏิบัติในหน้าต่อไป